สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเว้าฮอดดราม่าที่บอสโจได้เอาลงเนาะที่ว่าพี่ขอบช่องขอบอ่าทีมงานขอบตาดำเอาลงแล้วมีการอ่าตามหาลิงก์ตามหาอหย่างตอนแรกก็หาบ่เจอนะทำไมไม่ขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยว่าลืมจุดธูปขอ อันนี้ก็แซวกันซื่อๆคือว่าได้เข้าไปเบิ่งแล้วแหละครึ่งชั่วโมงที่บอสไลฟ์สดบนรถ อาจจะมีบางทีที่เสียงสะดุดไปบ้าง แต่ก็พอเข้าใจจับประเด็นดราม่าได้ แต่ไม่มั่นใจหรอกว่าเป็นการแซะกันจริง ๆ หรือว่าแค่เพียง แค่เพียงเรียกกระแสคนดูหรือว่าจั่งใดประมาณนั้น แต่ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะเป็นการเรียกกระแสคนดู เพื่อที่จะเข้าไปดูแล้วก็มีการประกาศขายตั๋ว จะเป็นตั๋วของอ่าเขาการเป็นตั๋วเข้ากลุ่มผิดเข้ากลุ่มปิด เพื่อสนับสนุนองค์กร ในการเอ่อสานต่อผลงานน่ะจ้ะในการสานต่อผลงานให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะบัดนี้เพิ่นก็มีการเว้าเกินว่าคนที่สิมาขึ้นเวทีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอออันนี้ก็เพิ่งเป็นข่าวไปเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่กำลังเป็นกระแสดราม่าอยู่เหมือนกัน แล้วก็ก็จะมีอ่าหนุ่มชาวลาว แต่ก็เหมือนว่าเพลงเพิ่นสิดังอยู่เดะแต่ว่าเราบ่เราบ่รู้จัก อาจสิว่าหั้นได้ยินชื่อหั้นได้ยินเสียงเพลงอาจสิรู้จักว่าเพลงอิหยังแต่ว่าหั้นเว้ามาแค่ชื่อเราก็จำบ่ได้จนเดี๋ยวนี้เราก็จำบ่ได้คิดบ่ออกคือเก่าบัดทีนี้ก็อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้อย่าอย่าดราม่านะก็คือจำบ่ได้อีหลีขอโทษด้วย แล้วก็อ่าจะมีพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์อันนี้ก็จะเป็นรู้รู้กันอยู่ว่าพ่อของไดมอนด์เนาะเอออยากเห็น feel feel พ่อกับ feel ลูกเหมือนกัน แล้วก็อยากเห็นในทีมงานเก่าๆอย่างพ่อแหลมอย่างเอ่อพี่คำมอดพรขุนเดชเนาะเออที่เคยอยู่ในวงเสียงอีสานนำกัน อยากเบิ่ง feel บรรยากาศเก่าๆคือสมัยแต่ก่อนที่ไปเบิ่งเพิ่นอยู่เสียงอีสานแต่ก่อนที่ไปนำตามเพิ่นที่ในวงไหมไทยใจตะวันแม่นบ่สมัยแต่ก่อนที่เพิ่นเฮ็ดวงของเพิ่นน่ะก็จะมาเป็นไหมไทยหัวใจศิลป์ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะก็คือว่าตอนนั้นที่ติดตามก็คือด้วยความที่ว่าเรายังเด็กด้วยก็ตามมาเรื่อยๆแต่ว่าด้วยความที่ว่าแกอาจจะเอ่อมีอายุที่เริ่มมากขึ้นเนาะก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยพบหน้าค่าตามากมายแต่ก็ได้ได้ฟังผลผลงานเพลงสองผลงานที่ว่าปล่อยออกมาที่ดังๆเลยตอนช่วงนั้นก็ยังก็ยังได้ฟังได้ได้ติดตามอยู่แล้วที่แกมาในรอบล่าสุดที่ว่ามาอู้นานแล้วแต่ว่ากดบัตรบ่ทันคนอื่นก็แสดงว่าแฟนคลับยังเหนียวแน่น เมื่อกี้ก็ได้เว้ากับยายเจียมยายเจียม เอฟ ซี สาวน้อยถึงเป็นแม่ของของของหนูเองเนาะได้เว้าอยู่เพิ่นบอกว่า หันว่าไหมไทยมาเพิ่นก็อยากเบิ่งอยู่เด้เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่ได้บ่ได้เบิ่งโดนแล้วเพิ่นว่าคิดฮอดอยู่คือกันฝากความคิดฮอดคิดถึงถึงอ่าพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์ด้วยนะคะ ก็คือแม่เพิ่นก็ยังคิดฮอดอยู่เพิ่นอ่ายังคิดพ้อยามหอบสาดขึ้นรถอ่าขอขึ้นรถคนอื่นเขาไปเบิ่งไปเชียร์ไปให้กำลังแรงใจอยู่หน้าเวทีอยู่จ้ะเพิ่นยังคิดฮอดคิดถึงอยู่แล้วก็ยังอยากเบิ่งถ้าบอสโจสามารถขอคิวงานมาได้ก็คือว่า วันนั้นก็อาจจะเป็นสองตั๋วละอาจจะบ่ได้หนึ่งตั๋วจะเป็นสองตั๋วสำหรับหนูกับแม่ที่จะเข้าไปดูแต่ว่าถ้าแบบว่าให้ซื้อ เหมารวม เก้ามื้อกับเก้าคืนเนาะเก้าคืนนี่ เก้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าจำไม่ผิดนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็คงจะแพงอยู่ค่ะ คงจะแพงอยู่เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีเอ่อ เด็กน้อยเนาะอยู่เรือนจะมีเด็กน้อยสี่คนบัดนี้เขาก็อ่าเข้าโรงเรียนมันก็มีค่าถอกค่าเทอม มีการย้ายโรงเรียนย้ายจั่งซี้ก็มีการค่าค่าค่าเทอม ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ตามมาก็อาจจะดูเป็นวันเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันเนาะก็เป็น เอฟ ซี อยู่แต่ว่าก็เบิ่งกันในใน YouTube ในฟรีในการอุดหนุนแบบนี้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าน้องอุ๋งอิ๋งเอ่อหรือว่า หมอลำสาวน้อย เพชรบ้านแพงนี่มาอยู่แถวๆนี้ก็คือสิขี่รถไปเบิ่งไปจองสาดหน้าร้านคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องแต่ว่า เรื่องซื้อเข้ากลุ่มปิดเนี่ย ก็ขอ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็คือว่าจะเข้าไปดูแต่ในอ่าที่มีศิลปินที่เราชื่นชอบ เพิ่มขึ้นมา ก็แค่นั้นจ้ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะเนาะเข้าใจกันเนาะพี่น้องพี่เนาะ เออก็อยากอุดหนุนองค์กรอยู่อย่างบอสเว้าใช่เรารักศิลปินเราก็รักองค์กรถูกต้องแต่ว่าก็ต้องเข้าใจในค่าใช้จ่ายในค่าอันนู้นอันนี้เฮาคือกันเนาะ ก็สนับสนุนทางอื่นทางยังเอ่อรับชมผลงานรับชมอิหยังแบบนี้ล่ะจ้ะ ไปแล้วบ๊ายบายฮ้อนคักพี่น้อง